ท่านจะได้พบกับ บั้งไฟตะไลล้าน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  ห้า สี่ สาม สอง ไฟ หายพ่อแม่พี่น้อง
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แน่เด้อครับ อย่าเพิ่งนอนหลับบักหลายังรอเจ้าอยู่ กดจึกให้แน่ หากยังแค่ก็บ่ว่าหยัง ตัวพี่นี้เป็นห่วงจัง อยากให้เจ้าดัง เด้อโบโลโบลา
แนะนำผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแล้วแล้วนะครับ มากินซั่วหน่อไม้นะครับ หรือซุปหน่อไม้นะครับโอ้ยคักขนาดแกงแล้วเอาอันนี้มาซุปเนาะ มีลูกโดดพร้อม แนะนำผักนะครับ มีผักกระถิน ผักกันจอง ผักหนอก บักแตง โอ้ยคักขนาด ใส่บักนาวเนาะ บีบบักนาว ข้าวคั่วหัวหอม อืม อืม แซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปซดแกงหน่อไม้ ท่านจะได้พบกับ บั้งไฟตะไลล้าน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  ห้า สี่ สาม สอง ไฟ หายพ่อแม่พี่น้อง เอาเบิ่งบ่ทันดิ เอาอีกรอบหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องสิได้พบกับบั้งไฟตะไลล้าน ห้า สี่ สาม สอง ไฟ โอ้ยเกือบสมัคร <coughs> บายบายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสมัคร <coughs> บั้งไฟแตกครับพ่อแม่พี่น้อง